คนที่เป็นรักแท้ของคุณมีข้อความอะไรจะบอกคุณ ขอไพ่4ใบนะคะ คนที่เป็นรักแท้ของคุณมีข้อความอะไรจะบอกคุณ ขออีก2ใบค่ะ ขออีก1ใบค่ะ ออกมา5ใบเลยนะคะ ใบแรก เขาบอกว่า ใบแรก คนที่เป็นรักแท้ของคุณมีข้อความที่จะบอกคุณก็คือเขาบอกว่า คู่บุญคู่บารมีนะคะเขาบอกคุณเป็นคู่บุญคู่บารมีของเขานะคะ ใบที่2ก็คือเขาบอกว่าแต่งงานกันนะงับ ใบที่3เขาบอกว่า ถ้าเธอชอบก็บอกมาสิ ใบที่4เขาบอกว่าชอบอยู่นะ ใบที่5เขาบอกว่าฉันคิดถึงคุณมากนะ โอเคสำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ